รับฟัง โอวาทนิดหนึ่ง ลมหายใจ เข้าออก เป็น เครื่องหมาย ของชีวิต ตราบใดที่มีชีวิตครับตราบใดที่มีลมอยู่ หมายความว่าเรายังมีชีวิตอยู่ การมีชีวิตอยู่ มีงานที่จะต้องทำ อยู่สองส่วน ดังที่เคยกล่าวมาก็ทบทวน เพื่อให้พวกเราได้ นำมา ตระหนัก เพื่อจะได้ปฏิบัติตน ให้ได้ประโยชน์ ทั้งส่วน ทั้งสองส่วนนะ งานสองส่วนหนึ่งที่ว่าเนี่ย ก็คืองานที่เราจะต้องทำมาหากิน ชีวิตอยู่โดยเพราะอาหาร การทำมาหากินจึงเป็นที่มาของประโยชน์ ประโยชน์นั้นก็คือเป็น ได้มาซึ่งอาหาร รวมถึง สิ่งของต่างๆที่จะเป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตของตน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการสั่งสมคุณงามความดี ตราบใดที่มีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เราก็จะต้องสร้างคุณงามความดีเพื่อให้จิตสั่งสมคุณงามความดีที่ตนสร้างนั้น คือพูดง่ายๆว่า การทำความดีทุกสิ่งทุกประการ การทำความไม่ดีก็เช่นเดียวกัน จิตใจของพวกเราจะเก็บงำคุณงามความดีนั้นไว้ แล้วเขาก็จะทำ ขยายผลมาขยายผลให้เราได้รับความดีและความชั่วนั้นตามสมควรแก่การ แต่สมควรแก่กรรมดีและกรรมชั่วนั้นมีความหนักเบาอย่างไร เขาก็จะให้ผลเป็นลำดับไป ฉะนั้น ตราบใดที่มีชีวิตอยู่สิ่งที่เราจะต้องใส่ใจ เป็นสำคัญของชีวิตก็คือการสั่งสมคุณงามความดีให้มากที่สุด จนเป็นที่พึ่งแก่ใจของตนได้ในปัจจุบัน พูดง่ายๆว่ามันไม่ต้องไปรอให้หลังจากการตาย จึงจะมีที่พึ่งไม่ใช่ เราจะต้องเก็บงามคุณงามความดีไว้ให้มาก จนจิตใจของเราในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ สามารถยืนยันได้ ด้วยตนเองว่า เรามีที่พึ่งแล้ว นั่นนี่คือพูดง่ายๆก็คือเราต้อง มีที่พึ่งในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ หลังจากการตายนั้นก็แน่นอนที่สุด ถ้าในชีวิตนี้เรามีที่พึ่งทางใจคือพูดง่ายๆ อีกหนึ่งก็คือเรามีคุณงามความดีเพียงพอ ที่จะเป็นที่พึ่งของตน ในปัจจุบันนี้ข้างหน้าหลังจากการตายไม่ต้องห่วง ฉะนั้นเราจึงต้องสั่งสมทำทุกสิ่งทุกประการที่เป็นคุณงามความดี คุณงามความดีมีหลายสิ่งหลายประการ พอเราก็พอจะรู้กันอยู่ไม่ใช่เลยรู้นะ มีอยู่10ประการโดยหลักก็มีอยู่10ประการ บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน อะไรต่างๆเหล่านี้มีทั้งหมด10ประการ อันนั้นก็ฝากพวกเรา ก็แล้วกันว่า งานที่เราจะต้องทำในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นั้นก็คืองานที่จะต้อง <coughs> ทำเพื่อให้ดำรงชีวิตนี้อยู่ได้ ต้องมีงาน ต้องมีอาชีพ อีกงานหนึ่งเราก็จะไม่ลดละ ก็คือคุณงามความดีที่เราจะต้องสั่งสมให้มากขึ้น จนเป็นที่พึ่งแก่ตนในปัจจุบัน เรารู้สึกว่าคุณงามความดีเรามีเพียงพอ หลังจากการตายก็ดี หรือในขณะนี้ก็ดีเป็นที่พึ่งแก่เราได้แล้ว ให้เราได้ ตรงนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ถ้าตราบใดที่ยังไม่พอ เรารู้สึกว่าไม่พอ ทุกคนก็พอที่จะ ทำความเข้าใจให้แก่ตนเองได้ว่า คุณงามความดีของเราพอหรือยัง เป็นที่พึ่งแก่เราได้หรือยัง อย่างนี้พวกเราคงพอจะรู้กันนะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยพอนะ ยังบกพร่องอยู่ ยังบกพร่องอยู่ตราบใดที่ยังไม่เข้าถึงคุณธรรม ที่เป็นเหตุให้ เขาเรียกว่าไม่ตกต่ำนะ คุณธรรมที่ไม่สามารถทำให้ตนตกต่ำในโอกาสต่อไปได้นั่นก็คือโสดาบัน ถ้าได้ตรงนั้นแล้วก็ได้ชื่อว่ามีที่พึ่งสมบูรณ์ สมกับ การมีชีวิตในความเป็นมนุษย์นี้นะ เพราะว่าถ้าออกจากนี้ไปโอกาสที่จะเข้าถึงคุณธรรมตรงนั้นนะหาได้ไม่ได้หาไม่ได้ จะเป็นชีวิตอื่นอย่างเป็นหมูหมาเป็ดไก่เป็นสัตว์สาราสิ่ง ต่างๆเหล่านั้น โอกาสที่จะเข้าถึงคุณธรรมที่เป็นที่พึ่งสมบูรณ์ ถึงไม่สมบูรณ์ก็ถือว่าสมบูรณ์โสดาบันนี่นะ <coughs> ไม่มีการตกต่ำ ไม่มีทางที่จะทำให้จิตของเราตกต่ำต่อไปได้ในโอกาสต่อไปนะ ฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักสำคัญ ที่เราจะสั่งสมให้มากให้พอกพูนขึ้นตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ถ้าออกจากตรงนี้ไป ลมหายใจหมดแล้ว หรือเราไป อยู่ในภาวะอื่น เช่นเป็นสัตว์สาราสิ่งก็ตาม หรือเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แม้เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี ก็ถือว่ายังหมดโอกาสที่จะสั่งสมคุณงามความดีให้เป็นที่พึ่งแก่ตนได้ มีแต่มนุษย์นี้เท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะทำความเข้าใจแก่ตนเอง ว่า ความเป็นมนุษย์นี้เท่านั้นนะ จะสร้างคุณงามความดีได้ ความเป็นมนุษย์นี้เท่านั้นนะ จะสั่งสมคุณงามความดีตนจนเป็นที่พึ่งให้แก่ตนได้ แล้วปัจจุบันนี้เท่านั้น เพราะโอกาสหน้าไม่แน่ อาจจะไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ ถึงเรามีคุณงามความดี เรามองเห็นอยู่บ้าง แต่โอกาสที่จะมาเกิดก็ไม่แน่ เพราะว่า มันไม่แน่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจิตของเรา ก่อนจะตายนี่ มันเป็นจิตที่เราสะสม คุ้นเคยกับสิ่งที่สามารถจะประคับประคองจิตของตนให้อยู่ ให้มีสติให้มีสัมปชัญญะได้หรือไม่ ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำได้นี่ก็ยังไม่แน่นอนนะ เราทำความดีอื่นไว้มีก็เยอะอยู่ แต่เวลาจนเจนจะตายความชั่วเรามันก็มีอยู่บ้าง มันก็ทำให้จิตของเราคิดไปในเรื่องของความไม่ดี กลัว สิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆ ในก่อนจะตายก็เป็นเหตุให้เราถึงอบายได้เช่นเดียวกัน แล้วส่วนความดีที่ทำไว้ก็ไว้โอกาสหลัง โอกาสหน้า หมายถึงว่าหลังจากรับความชั่วตรงนั้นไปแล้ว หลังจากการตายรับความชั่ว ตรงที่จิตของเราไปคิดถึงความชั่วนั้น แล้วหลังจากนั้นเราจะได้รับคุณงามความดี รับผลของความดีที่เราสั่งสมมา ก็เป็นลำดับต่อไป ก็ไม่แน่อีกนั่นแหละกรรมเรารับความ เรารับกรรมในเรื่องความชั่วของในเรื่องของความชั่ว แล้วก็เรื่องของความชั่วมันก็มีเยอะ บางทีมันก็อาจจะต่อเนื่องไปเป็นเวลานาน เป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีเป็นกัปเป็น อสงไขยอะไรก็แล้วแต่กว่าจะกลับมาก็ยาก ฉะนั้นปัจจุบัน ความเป็นมนุษย์ นี้ ที่มีชีวิตอยู่นี่นะ จึงเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเราทั้งหลายดังนั้นก็ฝากพวกเรา <coughs> ใครควรพินิจพิจารณาแล้วก็รีบสั่งสม คุณงามความดีให้มากเพิ่มพูนขึ้นจนเป็นที่พึ่งแก่ตน ในปัจจุบันและในอนาคตนะ งั้นลำดับต่อไป รับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวันทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
โนมรโนเถโร
วันนาโนปฏิปานโต สุขัสสะจตเมธาวีสุขังโส ธิกัจจติ อายุจตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ทีขายุยาสวาโหติ ยะถายะทุปปัสสติติ
ภวะตุสัพพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ Sammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.